เออบอกตรงว่ายังไงก็ต้องเจอหลักฐาน อืม ใช่ คนอื่นเนี่ยเรามั่นใจเลย เอาจะเป็นคนอื่นเรามั่นใจ แต่อันเนี้ยเราสืบมาหมดแล้ว เจาะมาหมดแล้ว เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันไง เออ เราก็อยู่ใกล้กันด้วย แล้วก็ ก็ถามชาวบงชาวบ้านด้วยนะ ถามชาวบ้านว่า เออเพราะอะไรยังไง เราต้องถามแต่แรกก่อน ถูกไหม เริ่มแรกที่ยังไม่เกิดเรื่องราว เราจะสืบถามไปก่อนว่า มีปัญหาอะไรกันไหม เคยทะเลาะกันไหม อ่าแรกๆเนี่ยมันเพราะว่าการทะเลาะกันมันเป็นมูลเหตุถูกไหม เออ มันเป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่งการทะเลาะกันเนี่ย หรือ อ่า ยืมเงินกัน เป็นหนี้เป็นสินกันเยอะแยะเนี่ยสี่ห้าหมื่นหรือว่าแสนสองแสนอะไรก็แล้วแต่มันเยอะขนาดนั้นแล้วทวงแล้วไม่ให้ไม่ให้ อันนี้ก็เป็นมูลเหตุเหมือนกัน เออ มันมีมันเป็นมูลเหตุแน่ๆ แต่ไอ้ก็ไปถามแล้วเพราะว่าเขาไม่มีตังค์ให้ยืมหรอก เพราะว่าไม่มีตังค์ <laughs> เรื่องเงินนี่ตัดไปได้เลยหนึ่งละนะครับ เออ ใช่ เขาเขาเนี่ยคิดเกินร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก่อนเนี่ยเขาบอกเขาบอกว่าเขาไม่คิดเลย เขาบอกว่าถ้า ถ้าถ้าอ่าเรื่องราวเนี่ยมันลงที่ทาง ทางใหญ่เนี่ยนะ เขาบอกเดี๋ยวเขาเป็นพยานให้เลยเขาพูดอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาเป็นพยานให้เลยเขาพูดอย่างนี้เลย เพราะว่า เพราะเขารู้เลยมันไม่มีอะไร เออเพราะอยู่ด้วยกันมาแล้วก็ช่วยเหลือกันมา คือครอบครัวนี้กับครอบครัวนี้เนี่ย มันจะไม่มีปัญหาอะไรเลย ไม่มีแน่นอน ไม่มีเลย ช่วยเหลือกันมา ขนาดที่ย้ายมาอยู่ตรงนี้ ขานี้เขายังเขายังมาติดต่อให้เลย เออ มาติดต่อทางโพะให้เลยนะ ว่าให้ให้มาย้ายมาอยู่ตรงเนี้ย ตรงไอ้ ไอ้ตาช่างเนี่ย เขาย้ายมาอยู่ตรงตาช่างก่อน เขายังเป็นคนติดต่อให้เลย แสดงว่าก่อนหน้านั้นเขาก็ดีกันไง เนี่ย มูลเหตุสาเหตุมันไม่มีตรงนี้ ไม่มีอะไรเลย เออ ใช่ นั่นแหละ มันไม่มี พอไม่มีปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องตัดปัญหาตรงนี้ออกไป การทะเลาะเบาะแว้งก็ไม่มี แล้วก็ต้องตัดออกไปถูกไหมล่ะ เออ พอออกไปจนหมดแล้ว ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ บอกตรง แล้วอะไรล่ะ ต้องถามว่า แล้วก็ย้อนถามว่า แล้วอะไรเป็นแรงจูงใจล่ะ อันไหน เออ แล้วก็ต้องมาไล่ดู ไม่มี แล้วก็มาไล่อะไรนะ ไอ้ที่ทำอะไรนะ ทำคุณทรงคุณใสอะไรกัน โอ้โห ยิ่งเละเลย ยิ่งยิ่งไปกันใหญ่เลย อันเนี้ยผิดมากเลย บอกตรงว่า ไม่เข้าเลย ไม่เข้าเพราะอะไร เพราะแอดดูแล้วเนี่ย เขาไม่ได้เป็นคนเป็นเล่นไสยศาสตร์ <laughs> เขาเป็นอย่างเดียวคือสวดมนต์ เออ ไม่ใช่สวดเป็นคาถาอาคมอะไรไม่มี เพราะในบ้านเขานะไม่มีอะไรเลย คนเราถ้าคนคนเรานะ ถ้าเป็นอ่าเป็นอาจารย์เป็นหมอผีเป็นอะไรอย่างเงี้ย มันต้องมีสำนักมีห้องส่วนตัวของเขาใช่ไหมมีหัวกะโหลกมั่งมีอ่าเครื่องทำพิธีหรือ พูดง่ายๆว่า ในห้องทั้งห้องน่ะ เป็นห้องที่ทำพิธีมีโต๊ะหมู่บูชามีนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายมันอันนี้มันไม่มีอะไรเลย เอฟ ซี เขาจะเป็นคนทำคุณไสยได้ยังไงมันไม่มี <laughs> อันนี้ก็ตัดไปอีกเอาพูดง่ายที่เขาบอกว่าเยอะเชิญชวนตรงนี้นู่นนี่นั่นน่ะก็ตัดเรื่องตรงนี้ออกไปอีกมันมีเรื่องไหนอีกล่ะ เออ ใช่ ตัดไปหมดเลยแล้วคราวนี้พอตัดตรงนี้ออกไปหมดแล้ว ถูกไหมตัดออกไปหมดแล้วถึงมันจะพูดกันอะไรมันก็มาอ้างมาพูดว่าเออเป็นอย่างงู้นมาตัดเส้นผมเพื่อจะสะกดดวงวิญญาณนู่นนี่นั่น ไม่ใช่เลย เอฟ ซี ไม่เกี่ยวเลย เพราะว่าเขาไม่มี พูดง่ายว่าเขาไม่มีมนต์คาถาเขาไม่เขาไม่ใช่เป็นหมอผีเอาง่ายๆ เออไม่มีคาถาอาคมอะไรมีแต่สวดมนต์ไม่มีอะไรเลย เพราะเราเราสืบมาก่อนหน้านี้แล้วว่าเขาไม่มีเออ ใช่ ถ้างั้นถ้ามีห้องเนี่ยถ้ามีห้องประทำพิธีเนี่ยอะไรเนี่ยเราก็เห็นหมดใช่ไหม คือฝาบ้านไม่มีคุณจะไปทำได้ยังไงอะ <laughs> ถูกไหมมันทำไม่ได้ เออไม่ไม่ควรจะทำเลยล่ะเพราะอะไร วันๆเขาไม่มีเวลามาทำไอ้เรื่องพวกนี้อยู่แล้ววันๆเนี่ยงานเขาคือไปกรีดยางไปขายไก่แค่เตรียมไก่ไปเพื่อจะไปขายไปหมักไก่ไปทำนู่นทำนี่มันก็เสียเวลาเป็นวันๆแล้ว เอฟ ซี อืมไปทำอย่างอื่นไม่ได้ เห็นไหม นั่นแหละมันฟ้องด้วยตรงนี้ไง แล้วอะไรอีกล่ะ ไล่ไปไล่มาใช่ไหม ไล่ไปไล่มาคราวนี้เขาเล่นเล่นอะไรหรือเปล่าเขาเล่นไอ อ่าเล่นพวกนี้ว่า โมโหนะครับเอออารมณ์เขาเล่นเรื่องอารมณ์อีกเอ้าย้อนมาเรื่องอารมณ์อีก บอกว่าอารมณ์โมโหง่ายแล้ว อ่า คืออาจจะชวนเด็กไปไอ ไปอะไรนะ เจอเด็กแล้วแล้วก็ชวนเด็ก นะ อ่าไปส่งพระด้วยกันแล้วเด็กไม่ไปพอเด็กไม่ไปโมโห <laughs> เกิดการทำร้ายเด็กอะไรอย่างเงี้ยมันก็พูดไป เอฟ ซี โอ้มันบ้า พูดไปเรื่อยเฉอยอะ พูดแบบเหมือนตาเห็นอะแต่ไม่ได้เห็นอะไรเลย ถามหน่อยว่าชวนเด็กไป แล้วไปเจอกันตรงไหนอะต้องถามมันไม่ได้บอกว่าไปเจอกันตรงไหนเจอตรงแบบไหนยังไงไปชวนน่ะ แล้วเขาจะเอาไปเอาเด็กไปเพื่อเป็นภาระทำไมถูกไหม เออเอาไปทำไมน่ะมันไม่ใช่ <laughs> อันนี้ก็ผิดอีกมันไม่เข้าไง เอออยากจะรู้ว่า เกินการเจอเนี่ยมีใครมีใครเดินแนวทางตรงนี้ไหมว่าไปเจอตรงไหนยังไงเออมีไหม มีแต่อุปมาอุปไมยขึ้นมาทางนั้น อุปมาอุปไมยขึ้นมาไงก็คือเออ เดินหลงออกมานะเดินลงมาแล้วก็มามาเจอ เออมาเจออยู่ตรงในสวนยางเนี่ยโอ้โหยิ่ง อันเนี้ยยิ่งไปกันใหญ่อีกเออ ใช่ไหมช่างซอรู้เรื่องทุกอย่าง <laughs> คือพูดง่ายๆว่า คนที่พูดเนี่ยมันอุปมาอุปไมยคือมโนไปเองเลยมโนไปเลยว่ามันเป็นแบบนู้นนี้ถามว่ามันมันรู้มาจากไหนมันเห็นเหรอมันไม่ได้เห็นหรอกมันประมาณเอา แล้วคำว่าประมาณเอาเนี่ยมันเชื่อได้ไหมล่ะมันก็เชื่อไม่ได้ไง มันจะไปเชื่อได้ยังไงก็มันไม่ใช่ความจริงอะเนาะ อ่ามันก็แค่มันคาดคาดประมาณเอาว่าน่าจะเป็นแบบนี้น่าจะเป็นแบบนี้เท่านั้นเอง ถามหน่อยนะครับมันจะเป็นตรงนั้นได้ยังไงก็คุณไม่เคยเห็นคุณไม่ได้รู้เลย เออ ใช่ คือหาหาตรงนั้นมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่แล้วเวลาเนี่ยไทม์ไลน์มันไม่เข้าเลยไม่ไม่คาบเกี่ยวเลยแล้วยิ่งแล้วยิ่งเอาคนมานะ อ่ายิ่งมีคนโทรมาเนี่ย กับไทม์ไลน์ของแกตรงเนี้ยยิ่งไม่ใช่เลย <laughs> แสดงว่าคนละเรื่องเขามาผสมเป็นเรื่องเดียวกันน่ะ อันนั้นน่ะน่าสงสัยมากที่สุดเลยไอ้คนที่โทรมาน่ะเออเพราะเรายังไม่เคยไปสัมภาษณ์เขาเลยไงว่าเขาเป็นใครเขาโทรมาทำไมอย่างเงี้ย เออถูกไหม อันนั้นน่ะน่าสงสัยกว่าอันเนี้ยเราเราถามด้วยตัวเขาเองแล้วถามไปหมดแล้ว เออนั่งคุยไปแล้วมันไม่มีอะไรที่เราจะเห็นว่ามันชัดหรือไม่ชัดอะไรตรงไหน ยิ่งไอ เขาเอาไป ตรวจสอบเนี่ยเอาไปหาข้อมูลหาหลักฐานมันก็ไม่เห็นมันจะเด่นชัดสักเรื่องเลย ฟันธงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์สักอย่างมีไหมสักสักหัวข้อหนึ่งเนี่ย มีสองสามหัวข้อเนี่ยมีสักข้อไหมที่มันเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ก็ไม่มี เออไม่มี มันก็ไม่รู้แหละไม่มีแล้วคืออะไรล่ะต้องถามคืออะไรแล้วแกจะทำผิดได้ยังไงถามหน่อยในเมื่อมันไม่มีมันไม่ชัดอ่ะแล้วจะทำผิดได้ยังไงตรงนี้ต่างหาก เออ ใช่เขาทำแกมีอย่างเดียวล่ะแกมีคือคำสาบานแกนั่นแหละ <laughs> เออมีอย่างเดียวคือคำสาบานแกนั่นแหละมีนั่นแหละตรงนั้นเลยศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์ก็ตรงนั้นแหละมันขึ้นอยู่กับการกระทำไงคำว่าสาบานถูกไหม เออเพราะว่าสาบานในในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไง สาบานอยู่ข้างบนนั้นอ่ะอยู่ข้างบนนั้นศักดิ์สิทธิ์นะแอดบอกเลยเลยศักดิ์สิทธิ์ เออ เขาบอกเลยว่าถ้าเขาทำเนี่ยขอให้เขามีอันเป็นไปเขาพูดเลยขอให้เขา ภายในสามวันเจ็ดวันขอให้ตุยตามไปเลยเขายังพูดอย่างนี้เลยเขาพูดนี้เลย พูดแบบใส่ตัวเองเลยเต็มเต็ม เออแต่ แต่ผลออกมาเนี่ยใคร ใครพินาศกันแน่ เออ ใช่มีแต่เอ๊ะ <laughs> เออนั่นแหละ ถามหน่อยนะครับที่เขาพูดออกมาที่เขาพูดออกมาดังๆแรงๆพูดออกมาดังๆแรงๆเนี่ยถามหน่อยปัจจุบันเนี้ย เออคำสาบานนั้นใครมีผลกระทบบ้าง ถูกไหม มีไหม อ่า นั่นแหละมันก็จะย้อนกลับมาอ้าวแล้วใครล่ะ ฝั่งไหนล่ะ <laughs> มีผลกระทบอ่ะ เออบ้านพังพินาศแตกสลายขาดเป็นนู่นเป็นนี่ก็ไปทั่วเห็นไหม เออพังยับเยิน นะ แตกกระสันสั้นเซนกันไปคนละทิศละทาง ดูจากตรงนี้ดูจากตรงนี้เอาเอาพูดง่ายๆว่า ไม่ใช่กฎหมายครับอันนี้เขาเรียกว่ากฎแห่งกรรมกฎแห่งกรรมมันทำงานไปก่อนใช่ไหมกฎหมายนี่ตามหลังก็ว่ากันไปเพราะว่ากฎแห่งกรรมเนี่ยมันนานนะกว่าจะกว่าจะไอประสบความสำเร็จได้แต่ว่ามันก็ช้าแต่มันมาชัวร์นะชัวร์ มองตรงว่าชัวร์จริงๆ เออ เห็นไหมแกพูดดังๆเลยบอกว่า ถ้าแกทำเนี่ย นะขอให้มีอันเป็นไปในภายในสามวันจะเป็นขอให้ล้มหายตายจากขอเกิดภัยพิบัติ เอ่อครอบครัวแตกกระสันสั้นเซนนะแตกแยกกันพินาศ โอ้โหพูดแบบให้มันหนักไปเลย ตายังสะกิดเลยบอกเฮ้ย พูดแรงไปหรือเปล่า <laughs> ตายังสะกิดไว้พูดแรงไปหรือเปล่าไม่แรงหรอกมันต้องเอาแบบสุดๆแบบนี้แหละนะเออเพราะว่า เขามั่นใจอยู่แล้วถูกไหมก็เขาไม่ได้ทำก็ไม่ต้องไปถามเรามั่นใจไม่มั่นใจนะเขาเขาไม่ได้ทำก็คือไม่ได้ทำคนไม่ได้ทำก็จะไป บังคับให้เขารับ บังคับให้เขารับ อ่าพยายามจะเอ้ย รับไปซะเดี๋ยว นะอ่ามันนี่ไปมันนี่ไป <laughs> เขาไม่เอา คือถ้ารับนี่มันทั้งชีวิตเลยนะแอดบอกได้เลยถ้ารับสารภาพเนี่ยมันทั้งชีวิตนะ ถึงจะไม่ได้ทำเนี่ยถ้ารับไปเนี่ยทั้งชีวิตนะ ถูกไหมมันก็จะเป็นตาบาปไปตลอดชีวิตเลย เออแล้วเราจะทำทำไมอย่างเงี้ยเออถูกไหม เราจะไปรับทำไมเขาก็ต้องสู้เต็มที่ เอาเงินมาแลกเอาอะไรมามัน มันเป็นศักดิ์ศรีนะจะบอกเลยเลยเรื่องนี้มันเป็นศักดิ์ศรี ถูกไหม เออเงินแค่นั้นมันไม่พอหรอกแกคิดถูกแล้วที่แกไม่เอา เออแกไม่เอาตรงนี้ แกมีคนมาเสนอเสนอให้เหมือนกัน <laughs> เออแต่จะเอาไปทำไมถูกไหม เออเอาก็ มันเป็นตาบาปอ่ะถูกไหมนะไม่ได้ทำเอามาเพื่ออะไรเออ ใช่กินถ่านให้ดูเลยใช่ไหมนั่นน่ะสินะครับนี่แหละ เอฟ ซี นะแอดบอกได้เลยว่าคนเขาไม่ได้ทำบีบบังคับให้เขารับเนี่ย เอาเงินไป กะว่าเอาเงินฟาดหัวนะนะครับเอาเงินฟาดหัวนะ <laughs> เออนะ เขาก็ไม่เอาเออ ใช่จะเอาทำไมใช่ไหมนะนั่นแหละจะเอาทำไมถ้าเขาไม่ได้ทำก็จะเอามาทำไมนะสวัสดีครับคุณแม่สุมนนะเออจะเอามาทำไมถ้าเขาไม่ได้ทำ เนี่ยคือประเด็น นั่นแหละ แล้วอยู่ๆก็จะมาอ่า มาพูดแบบนู้นนี้ก็คือเขา ที่เขาบอกว่าให้ให้มารับเนี่ยนะครับที่เขาบอกให้มารับแล้วก็ เอาเอาเงินให้ด้วยเนี่ย เพราะอะไรรู้เปล่า เอฟ ซี เพราะว่า หลักฐานมันไม่มีไง เอฟ ซี ตรงนี้ เออ หลักฐานมันไม่มีก็มันหาไม่ได้แล้วไง ถ้าหลักฐานมันชัดเจนนะเขาจะเอาเงินมาให้ทำไมถามหน่อยถูกไหม แล้วมันก็คงไม่อยู่มาเป็นปีหรอก มีมีเรื่องไหนมั่งที่มันเป็นอันเนี้ยแล้วก็ เอ่อกว่าจะตัดสินได้กว่าจะออกหมายได้เนี่ยเป็นปีกว่าเนี่ยมันมีไหม มันไม่มีเขาก็หาอุตลุดเลยหาพยายามบีบหาทุกวิถีทาง หาจุดอ่อนหาช่องโหว่หาทุกอย่าง แต่มันก็ไม่มีก็ไม่มีสิเขาเขาไม่ได้ทำมันจะเอาที่ไหนมาหลักฐานนะ ถูกไหม มันก็ไม่ใกล้ไงไม่ใกล้เขาก็ไปจะบีบไม่ใกล้เรื่องนั้นอ่านิติวิทยาศาสตร์ไม่ได้ที่เขาเล่นได้ก็คือไทม์ไลน์นี่แหละเอาไทม์ไลน์แล้วก็หาคนมา หาคนมาให้เออมาพูดว่าเออต้องแบบเห็นแบบนี้นะเห็นแบบนี้นะอะไรประมาณคือประจักษ์พยานมันมัน มันบิดเบือนได้ไง เอฟ ซี มันบิดเบือนได้ประจักษ์พยานบิดได้พูดได้ไหม แต่หลักฐานอย่างอื่นแล้วมันได้ไหมมันก็ไม่ได้